ไม่งั้น Shut up คนแพ้ต้องลูบหลังให้กับคนชนะ ไม่ มันเกย์ งั้นก็เปลี่ยนเป็นลูบ เท้า ไม่ มันก็เกย์อยู่ดี เออ งั้นเปลี่ยนเป็นลูบ ตูด โอเคไหม ตูดน่ะ ตูด ไม่ หมายถึงตุ่มน่ะ ตุ่ม หรือ หรือจะเปลี่ยนไปกินยาพิษดีล่ะ ฉันว่ายาพิษน่าจะดีกว่า เดี๋ยวเลย ชนะสองในสามนะ หนึ่งร้อยในสองร้อย หนึ่งพันต่อห้าสิบโอเคไหม ไม่ใช้ชนะแล้ว ก็นายให้แชมป์มวยปั้มมาดึงแขนให้ต่างหากล่ะ ฉันช่วยเขาแค่นิดเดียวเอง ใช่ ฉันช่วยแค่แค่นิดเดียวเอง คำว่าโกนโกงคือหนังอะไรแล้วไม่เห็นมีเลย โอเคไหม เราน่าจะแข่งด้วยการวิ่งแข่ง ใครไปถึงหุ่นหน้าตาหุ่นหนึ่งคนนั้นก็ชนะไปเลย ฉันอยากจะตุยตุยโอเคไหม ได้เลย เข้าที่ ไป เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย นายชนะฉันได้ไง ไม่รู้สิ พละกำลังเวทมนต์ หรือเป็นเพราะไอ้ถุงมือนี่กันแน่ เออแต่ไม่ ฉันอยากจะตุย โอ้ไม่ ฉัน ฉันอยากจะ โอ้ไม่นะ ฉันอยากจะตุยตุยเงียบปากได้ไหม อ้า อู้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  อู้ จำไว้เลยนะว่าอย่ามายุ่งกับเพื่อนสนิทฉันแบบนี้ เพื่อนสนิทเหรอ เราไม่รู้จักนายด้วยซ้ำ เอาล่ะ นายต้องกินยาพิษแล้ว เอาไปเลย หนึ่งแก้วเต็มเต็ม เออเอ๊ะ ทำไมมันถึงหมดแล้ว เฮ้ นี่ไม่ใช่แก้วที่นายกินไปเมื่อตะกี้ไม่ใช่ ไม่ ฉันโง่แต่ฉันก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้น ฉันโง่แต่ฉันก็ไม่ได้กินยาพิษ ฉันอยากจะตุยแก อ่า อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย ถ้าไม่ทำ ฉันจะไปตุยตุยแก